แกรนด์เดอะสตาร์เปิดปมในใจถูกเปรียบเทียบเกรซ กาญจน์เกล้าตลอดเวลา พร้อมเผยความรักที่พี่สาวไม่ชอบ สมาชิกอีกคนจากครอบครัวด้วยเสียงเก้าที่มีน้องสาวคนกลางอย่างแกนพันวรสหรือที่รู้จักกันในชื่อของแกรนด์เดอะสตาร์เป็นสาวที่มากความสามารถไม่แพ้ใครเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะความสามารถที่ไม่ธรรมดาของเธอ แกรนมีความสามารถมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง เต้น และยังรวมไปถึงการแสดงอีกด้วยล่าสุดสาวแกนมาเปิดใจแบบหมดเปลือก โดยได้เผยถึงความรักครั้งหนึ่งว่า ชอบในความเป็นคนดีของแฟนเก่า ตอนที่คบกันพร้อมช่วย support ทุกอย่าง พากันไปตั้งแผงขายของริมฟุตบาทสร้างตัว และความรักที่ทำให้แกรนด์เดอะสตาร์ทั้งสุขทั้งทุกข์ในเวลาเดียวกัน เพราะเขาไม่เคยเลิกกับแฟน และถูกหลอกให้คบซ้อน ส่วนความรักของแกนกับเด่นคุณ พี่เกรซก็ไม่ชอบ แต่ก็ไม่ได้ห้าม ถ้าเลือกแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องรับให้ได้ พร้อมเปิดปมในใจของแกรนด์เดอะสตาร์ที่ไม่เคยหายไป คือการถูกเปรียบเทียบกับพี่สาวเกรซ กาญจน์เกล้าว่าพี่สวยกว่า เก่งกว่า มีความสามารถมากกว่า ทำให้เธอขาดความมั่นใจในตัวเอง แต่สุดท้ายแล้วเธอก็เชื่อว่า ไม่ว่าคนข้างนอกจะว่ายังไง จะเปรียบเทียบยังไง ตนก็จะไม่มีวันให้เสียงเหล่านั้นมาทำให้รักกันน้อยลง